สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ หรือว่า Hi Student นะคะ วันนี้เราก็มาพบกับคุณครูนะคะ คุณครูเมย์หรือว่า Teacher เมย์นั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรนะคะ ตัว F พิมพ์ใหญ่และก็ F พิมพ์เล็กนะคะ และวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมเสริมด้วยนะคะ ก็คือในเรื่องบุคคลและสถานที่ค่ะ ค่ะ เราจะมาเริ่มกันก่อนนะคะ ที่ตัวอักษรนะคะ ตัว F พิมพ์ใหญ่แล้วก็ F พิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ลองฝึกออกเสียงตามคุณครูได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือตัว F ออกเสียงอีกครั้งนะคะ ตัว F ตัวนี้คือตัว F พิมพ์ใหญ่ค่ะ และตัวนี้นะคะออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ ก็คือตัว F อีกครั้งนะคะ F ตัวนี้ก็คือตัว F พิมพ์เล็กค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะ ตัว F นะคะ ก็จะมีทั้ง F พิมพ์ใหญ่แล้วก็ F พิมพ์เล็กนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูนะคะ การฝึกเขียนตัวอักษรนะคะ ตัว F พิมพ์ใหญ่แล้วก็ F พิมพ์เล็กกันค่ะ ตัวนี้นะคะเราก็จะได้ฝึกเขียนตามรอยปะกันนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือตัว F พิมพ์ใหญ่นะคะ การเขียนตัว F พิมพ์ใหญ่ให้เด็กๆเริ่มเขียนนะคะ จากด้านบนซ้ายลากเส้นตรงค่ะ ลงมาแบบนี้นะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะ ลูกค่อยๆลากนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะ ลากเส้นจากมุมซ้ายลากไปทางขวาค่ะ จะยาวๆหน่อยนะคะ และขั้นตอนต่อไปลากจากกลางซ้ายไปทางขวาค่ะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้เป็นตัว F พิมพ์ใหญ่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะมาดูกันตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ก็คือตัว F พิมพ์เล็กนะคะ ตัว F พิมพ์เล็กนะคะ ให้เด็กๆเริ่มจากทางขวานะคะ โค้งไปอย่างนี้นะคะ ไปทางซ้าย แล้วลากลงเลยค่ะ ลากเส้นตรงลงมานะลูก แบบนี้นะคะ และก็ลากจากซ้ายไปขวาค่ะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้เป็นตัว F พิมพ์เล็กค่ะ ค่ะ และหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะ ตัว F พิมพ์ใหญ่และ F พิมพ์เล็กนะคะ เราก็จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ฝึกทำนะคะ ซึ่งอยู่ในหนังสือคัดอังกฤษนะคะ เล่มที่1ค่ะ หรือว่าเล่มสีแดงนี้เองค่ะ ซึ่งในเล่มคัดอังกฤษนะคะ เราก็จะมีแบบฝึกหัดการเขียนอยู่ในหน้าที่ 9 นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกเขียนนะคะ ตามรอยปะของตัว F พิมพ์ใหญ่แล้วก็ F พิมพ์เล็กค่ะ และต่อมานะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมเสริมนะคะ ก็คือเรื่องบุคคลแล้วก็สถานที่กันค่ะ บุคคลและสถานที่ในวันนี้นะคะ เราจะใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ เด็กๆ ก็คือหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ นี่เล่มนี้เลย ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปในหน้าที่ 15 นะคะ แบบฝึกหัดของเรานะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 15 ค่ะ ซึ่งหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เด็กๆนะคะ โจทย์ก็คือให้เด็กๆอ่านนะคะ และเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพเด็กให้สัมพันธ์กับปริศนาคำทายนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังหรือว่าเด็กๆลองฝึกอ่านตามก็ได้นะคะ และเราก็จะไปวงกลมภาพกันค่ะ อันแรกนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ เริ่มต้นจากประโยคนี้นะคะ ฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่น อีกครั้งนะคะ ฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่น บนเครื่องเล่นที่สูงที่สุด อีกครั้งนะคะ บนเครื่องเล่นที่สูงที่สุด ลองหาเร็ว อย่าเพิ่งหยุด อีกครั้งนะลูก ลองหาเร็ว อย่าเพิ่งหยุด จงหาจุดที่ฉันอยู่ให้ถูกเอ่ย อีกครั้งนะคะ จงหาจุดที่ฉันอยู่ให้ถูกเอ่ย โอเคค่ะ จากเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมีรูปนะคะ ก็คือรูปนี้เลยที่อยู่ในแบบฝึกหัดของเด็กๆนะคะ เด็กๆคุณครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังอีกรอบและเด็กๆลองหาเองนะคะว่า เครื่องเล่นอันนี้ก็คือรูปไหนนะคะ ก็ให้เด็กๆใช้ดินสอวงกลมได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูอ่านโจทย์ให้ฟังอีกรอบนะคะ ฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่น บนเครื่องเล่นที่สวยที่สุด ลองหาเร็ว อย่าเพิ่งหยุด จงหาจุดที่ฉันอยู่ให้ถูกเอ่ย โอเคค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปหาแล้วก็วงกลมมาส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ Goodbye see you next time ค่ะ สวัสดีค่ะ